ไปอีกข่าวนึงดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูย้อนรอยกลับไปกันดีกว่านะครับว่าดาราแต่ละคนเนี่ยมีใครที่ไปเกณฑ์ทหารแล้วใครได้ไม่ได้ยังไงกันบ้างครับ
โอเค ค่ะ
มานะครับอ้างอิงจากการจับใบดำใบแดงของมาริโอครับทีมข่าวของเราก็ขอเล่าความรู้เสริมอีกสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ว่าการเกณฑ์ทหารนะครับสามารถแบ่งเป็นประเภทคร่าวๆได้ดังนี้ครับประเภทที่หนึ่งคือเหมือนกับหนุ่มมาริโอคนนี้ครับคือคนที่มีร่างกายสมบูรณ์ดีครับประเภทที่สองคือไม่สมบูรณ์ดีแต่ไม่ถึงกับทุกทุพพลภาพนะครับประเภทที่สามเนี่ยคือเป็นกรณีเดียวกับชินชินวุฒิที่กระดูกข้อมือแตกจนต้องดามเหล็กตลอดชีวิตคือคนที่ไม่แข็งแรงพอที่จะรับราชการทหารในขณะนั้นได้ครับเพราะว่าป่วยแล้วก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ภายในสามสิบวันครับ
และประเภทสุดท้ายนะคะคือพิการทุพพลภาพหรือมีโรคที่ไม่สามารถรับราชการทหารได้ค่ะซึ่งในวงการที่ผ่านมามีคนดังหลายคนที่มีผลการตรวจไม่ผ่านนะคะและอาสารับใช้ชาติด้วยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะเลียวพุทธสมัครใจเข้ารับราชการทหารหนึ่งปีค่ะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หนุ่มสอนรามอ้างว่าไม่ทราบเรื่องการรายงานตัวมาก่อนจนเข้าข่ายหนีทหารสุดท้ายเลยต้องรับใช้ชาติสองปีนะคะและเต๋าสมชายเข้ารับใช้ชาตินะคะรับราชการทหารสองปีค่ะ
มาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับโจ้จักริดนะครับก็มีชื่ออยู่ในบัญชี นะครับคนที่หลีกเลี่ยงแล้วก็ต้องเป็นทหารทันที นะครับ มาที่หนุ่มเวียนะครับมีอาการแขนซ้ายบิดเกนะครับจัดอยู่ในประเภทที่สอง
โถ
อ่าคนต่อมานะครับเต้ปิติศักดิ์ครับเลือกเสี่ยงดวงแล้วก็จับได้ใบดำครับ อีกคนนึงนะครับนี่เลยนะครับหนุ่มหล่อคนนี้นิชคุณหรเวชกุลนะครับแล้วก็พิชยะก็รอดฉลุยไม่ต้องจับใบดำใบแดงครับเพราะว่าผู้สมัครเนี่ยเข้าเป็นทหารเต็มครับ คนต่อมาครับณัฐรัตน์มอริสนะครับจับได้ใบดำครับ แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับออฟชนะพลถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มบุคคลประเภทที่สามจากอาการสาเหตุนะครับปอดปอดเรื้อรังเพราะว่ารถคว่ำครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับมีหลายคนที่ผ่อนผันแต่ว่าขอแต่ว่าก็คนที่ขอรับการตรวจเลือกทหารเนี่ยแล้วก็ถูกวิจารณ์มากที่สุดคือภัทรพลกันตพจน์นะครับที่อ้างว่าร่างกายไม่สมบูรณ์เนื่องจากนิ้วก้อยมือซ้ายเนี่ยสั้นผิดปกติครับ
ส่วนปีที่แล้วค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บ๊อบบี้เคโอติกสมัครเป็นทหาร หก เดือนนะคะ แล้วก็แน็กชาลีจับได้ใบดำ เจมส์มาไมค์พิรัตน์พิษพัชระยื่นผ่อนผันทหารเพราะติดเรียนค่ะ ส่วนชินชินวุฒินะคะ ยื่นเรื่องขอผ่อนผันทหารเนื่องจากมีอาการเจ็บที่แขนนั่นเอง และสุดท้ายกับณเดชน์คุกิมิยะค่ะ ขอเข้ารับการคัดเลือกตามกระบวนการปกติ แต่สุดท้ายก็ไม่ผ่านการคัดเลือกเพราะว่าเป็นโรคหอบนั่นเองค่ะ
อืมเป็นไงได้
อืมประมวลภาพให้เต็มอิ่มกันเลยทีเดียวล่ะ
เต็มอิ่มเรื่องอะไรเรื่องนั้นเด็กถอดเสื้อแบบนี้นิชคุณถอดเสื้อไหม
ฮะ ไม่เพื่อเรารู้ว่าทุกๆคนเนี่ยโอ้สมัครใจรับใช้ชาติดีๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนเนาะ
สาบาน
ค่ะ <laughs> นี่ตีนะ
ครับผม
อ่ะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะยังมีข่าวที่พี่ทำใจยังไม่ค่อยได้เลยเอาจริง
ทำไมครับ
อีมินโฮ
ทำไม
ก็เนี่ยเขาแบบเป็นผู้ชายคนแรกที่กล้าบอกรักซูจีอย่างเงี้ยเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันค่ะ
เออ ก็ได้ครับ